สวัสดีครับผมคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้านวันนี้ผมพามาชมนะครับบ้านเอื้ออาทรพหลโยธิน สี่สิบสี่ นะครับมิซูอยู่ใกล้กับ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นวนครตลาดไทยนะครับหลังนี้ สามสิบจุดเจ็ด ตารางเมตรนะครับใครที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับเตรียมเอกสารเลยครับผ่อนแค่ สองพัน กว่าบาทเรารีโนเวทเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับเข้ามานะครับพื้นเราเปลี่ยนเป็นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบ ให้นี่เป็นห้องรับแขกครับโคมไฟอย่างสวยเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนี่เราแถมให้ทั้งหมดนะครับ หนึ่ง เป็นสองห้องนอนครับ มีเตียงนอนมีตู้ให้เรียบร้อยครับ ตู้เสื้อผ้ามาห้องนอนที่สองห้องนอนที่สองจะกว้างมากครับอากาศถ่ายเทสะดวกเลยเตียงห้าฟุตได้หกฟุตได้ครับพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เห็นนี่เราแถมให้หมดแถมแอร์ให้ด้วยครับข้างบน หาห้องนี้มีแอร์ด้วยนะครับพิเศษครับ มาดูห้องน้ำครับ สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดฝาผนังชุดเต็มนะครับหรูเลยนะครับพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่มีส่วนมุมนี้นะครับมีเคาน์เตอร์ครัวให้มีเคาน์เตอร์บาร์ให้นะครับมีซิงค์นะครับทำกับข้าวได้ล้างจานนะครับมีที่แขวนจานเรียบร้อยครับส่วนมุมนี้ตั้งเครื่องซักผ้าได้นะครับ ทำเป็นที่ซักล้างครับ สำหรับ ใครสนใจนะครับ บ้านเอื้ออาทรมิตซู สี่สิบสี่ ใกล้นวนครครับใกล้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ใกล้ตลาดไทยใครที่ทำงานอยู่ในโซนคลองหลวงนวนครนี้นะครับขอสลิปเงินเดือนหกเดือนพร้อมเครดิตบูโรใครที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะครับผ่อนแค่ สองพัน กว่าบาทถูกกว่าเช่าครับไว้พบกันหลังหน้าขอบคุณครับ